สวัสดีครับก็กลับมาพบกับวิดีโอนะครับที่จะมาแนะนำทิปแล้วก็เทคนิคการใช้งานคอมพิวเตอร์ในชีวิตประจำวันกันนะครับ ซึ่งทางช่องนี้นะครับก็จะนำเอาทิปแล้วก็เทคนิคดีๆมาฝากท่านเป็นประจำนะครับ เพื่อให้ท่านนำทิปแล้วก็เทคนิคเหล่านี้นะครับไปปรับใช้ในการทำงานนะครับ หรือว่าการเรียนหนังสือนะครับ หรืออาจจะ ช่วยพัฒนาทักษะการใช้งานคอมพิวเตอร์ของท่านให้ดียิ่งขึ้นไปนะครับ สำหรับวันนี้ก็จะมาแนะนำนะครับวิธีการล้างประวัตินะครับ การเข้าใช้งานเว็บนะครับใน Google Chrome นะครับทำยังไงนะครับ หลายท่านเข้าเว็บแล้วอาจจะต้องการที่จะลบประวัตินะครับ ว่า เราเข้าเว็บแล้ว อยากลบมันออก เพื่อไม่ให้คนอื่นเห็นทำไงนะครับ วิธีการก็ง่ายๆนะครับ ให้ท่านเปิดโปรแกรม Google Chrome ขึ้นมาก่อนนะครับ ตัวนี้นะครับ เปิดโปรแกรม Google Chrome ขึ้นมานะครับ แล้วก็ไปตรงสามเหลี่ยมตรงนี้นะครับ ที่เมนูข้างๆตรงนี้นะครับ มันจะซ่อนไว้อยู่นะครับ ท่านติ๊กตัวนี้นะครับ แล้วก็ คลิกตัวนี้นะครับ แล้วก็ไปตรงคำว่า history นะครับ history นะครับ คือการใช้งาน ในอดีตนะครับ ท่านก็มาติ๊กตรงนี้นะครับ history นะครับ พอกดตรงนี้ก็จะมี ประวัติการใช้งานนะครับของท่านนะครับนะ ใช้งานของท่านว่าท่านไปเข้าเว็บไหนบ้างนะครับนะ มันก็จะเซฟให้นะครับเซฟให้นะครับ ทีนี้วิธีการ จะลบนะครับ ลบประวัตินะครับ เช่นผมต้องการจะลบตัวนี้นะครับ ก็ติ๊กนะครับ ติ๊กตัวนี้นะครับ ติ๊กประวัติที่เราต้องการจะลบนะครับ เช่นผมต้องการจะลบประวัติตรงนี้นะครับ สามอันที่เคยเข้าไปนะครับ ท่านก็พอติ๊กเสร็จท่านก็กด delete นะครับ ลบออกไปนะครับ ลบประวัติ มันก็จะเตือนว่า คุณต้องการที่จะลบประวัติการใช้งานคอม เว็บเบราว์เซอร์ใน 3 เรื่องนี้ใช่ไหมนะครับท่านก็กด remove นะครับ ประวัติการใช้งานของท่านก็จะหายไปนะครับ หากท่าน ต้องการจะลบอีกนะครับ ท่านก็ กดกดกดเลือกเลือกเลือกนะครับ แล้วก็กด delete นะครับ เช่นผมต้องการจะลบตัวนี้นะครับ ก็คลิกคลิกนะครับ คลิกคลิกแล้วก็กด delete ครั้งเดียวนะครับ ก็ remove ไปครั้งเดียวเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นทิปแล้วก็เทคนิคนะครับในเรื่องของการลบประวัติการใช้งานนะครับ เว็บไซต์นะครับของ Google Chrome นะครับทำไงนะครับเผื่อบางท่านอาจจะ ได้ใช้มันนะครับ ลองเอาไปปรับใช้ดูนะครับ แล้วพบกันใหม่ครั้งหน้านะครับ อย่าลืมกดติดตามกด subscribe นะครับ ถ้าเห็นเป็นประโยชน์ก็แชร์ให้เพื่อนๆได้เรียนรู้ไปด้วยกันนะครับ สวัสดีครับ